อันนี้คือความยาวของอ้อยนะครับผมที่วัดจากระดับความสูงของพี่โตนะครับผมพี่โตสูง 167 นะครับผมก็อันนี้คือระดับความยาวที่ เป็นระดับความยาวของต้นอ้อยนะครับผม
สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับ
วันนี้เถ้าแก่พาคนงานมาตัดอ้อยในไร่ของพี่โตแล้วนะครับผมก็พี่โตจะใช้แรงงานคนนะครับผมโดยเทคนิคการตัดนะครับผมก็จะคนงานเขาจะ ตัดเขาจะสางใบอ้อยนะครับผมแล้วเขาก็จะแหวกใบอ้อยเนี่ยออกมาไว้ข้างๆทั้งสองฝั่งนะครับผมส่วนตรงที่วางอ้อยนี่คือจะไม่ค่อยมีใบอ้อยนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็จะตัดอ้อยวางไว้แบบนี้ตลอดเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนที่จะเอาขึ้นไปใส่รถ10 ล้อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้รถคีบนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะพาไปดูรถคีบนะครับผมตอนที่จะขนอ้อยขึ้นรถ10 ล้อนะครับผมก็ใช้รถคีบคันนี้ในการคีบใส่รถ10 ล้อนะครับผมพอเวลาที่เราใช้รถคีบนะครับผมเราเลยจำเป็นที่จะต้องแหวกใบอ้อยออกให้เหลือแต่ต้นอ้อยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราคีบเนี่ยเดี๋ยวใบอ้อยเนี่ยมันจะติดไปเยอะแล้วมันจะสกปรกนะครับตอนเข็นไปขายที่โรงงานนะครับผมพี่โตจะ ทำอ้อยสะอาดขายนะครับผมพอเราทำอ้อยสะอาดบวกกับการที่ต้องใช้รถคีบเนี่ยมันก็เลยคนงานเขาก็เลยต้องแหวกใบออกทั้งสองข้างนะครับผมเพื่อที่จะไม่ค่อยมีใบอ้อย นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในนั้นดีกว่านะครับผมว่าปีนี้อ้อยยาวแค่ไหนนะครับ อันนี้คือความยาวของอ้อยนะครับผมที่วัดจากระดับความสูงของพี่โตนะครับผมพี่โตสูง 167 นะครับผมก็อันนี้คือระดับความยาวที่ เป็นระดับความยาวของต้นอ้อยนะครับผม อ้อยของพี่โตแปลงนี้นะครับผม พี่โต ใช้ปุ๋ยยูเรียละลายน้ำนะครับผม แล้วก็เอามาฉีดพ่นทางใบนะครับผมก็ตอนที่ฉีดพ่นทางใบเนี่ยพี่โตฉีดไปได้แค่ประมาณ3รอบเองนะครับผมก็ไม่ได้ฉีดเยอะหรอกฉีดแค่ประมาณ3รอบเองพี่โตเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผมการที่เอาปุ๋ยยูเรียมาละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบเนี่ยพี่โตเคยทำคลิปไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมพี่โตฉีดอยู่ประมาณ3ครั้งนะครับผมแล้วก็ ในระหว่างการดูแลนะครับผมพี่โตก็ใส่ขี้ไก่ ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ช่วง แล้วก็ใส่ปุ๋ย 2100 ไป1รอบนะครับผม ก็การดูแลก็มีแค่เท่านี้นะครับผมที่เหลือก็แค่เป็นการทำหญ้า ฉีดยาแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าเรื่องการดูแลการใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยก็ใส่เท่านี้นะครับผมก็คือใส่ปุ๋ยยูเรีย ก็คือเอาปุ๋ยยูเรียมาละลายน้ำ แล้วก็ฉีดพ่นเนี่ยทำไป3รอบนะครับผมแล้วก็ ใส่ขี้ไก่ ไป1รอบนะครับผมแล้วก็ ใส่ปุ๋ย 2100 ไปอีก1รอบนะครับผม ก็ผลผลิตนี่ถือว่าน่าพอใจเลยนะครับผม ลำนี้สวยเลยนะฮะลำสวยใช้ได้เลยนะครับผม นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ